สวัสดีครับท่านผู้ชมครับข่าวรอบสัปดาห์กลับมาพบกับท่านผู้ชมกันอีกครั้งครับสัปดาห์ที่ผ่านมามีเรื่องราวที่น่าสนใจอะไรกันบ้างไปชมกันเลยครับ เมื่อวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ห้องประชุมวิเศษชัยชาญศาลากลางจังหวัดอ่างทองผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองนายประวินชำนิประสาทมอบเงินรางวัลและเกียรติบัตรให้แก่เด็กชายนพรัตน์สร้อยระยะนักเรียนชั้นป หก โรงเรียนวัดแก้วกระจ่างที่ชนะเลิศการประกวดวาดภาพหัวข้อจังหวัดของฉันในปี สองพันยี่สิบ ระดับประถมศึกษาและมอบให้แก่รองชนะเลิศอันดับหนึ่งและอันดับสองคือเด็กหญิงอัญชลีมลิวันและเด็กชายตลันพรแสงสดนักเรียนชั้นป หก โรงเรียนวัดแก้วกระจ่างจากนั้นมอบรางวัลแก่นักเรียนชนะเลิศการประกวดเรียงความระดับมัธยมศึกษาได้แก่นางสาวอัญชลีกลั่นความดีนักเรียนชั้นม ห้าทับหนึ่ง โรงเรียนสตรีอ่างทองและรองชนะเลิศอันดับหนึ่งและรองชนะเลิศอันดับสองคือนางสาวทิตินันเพ็งสาธรและนางสาวชฎาพรบุญสิทธิ์นักเรียนชั้นม ห้าทับหนึ่ง โรงเรียนสตรีอ่างทองเช่นกันซึ่งผลงานของนักเรียนที่ชนะเลิศทั้งสองประเภทจังหวัดอ่างทองได้ส่งเข้าประกวดระดับประเทศต่อไป เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่บริเวณสนามหน้าเรือนจำจังหวัดอ่างทองนายประวินชำนิประสาทผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองเป็นประธานทอดพระป่าสามัคคีสมทบทุนสร้างอาคารอเนกประสงค์สำหรับญาติผู้ต้องขังและประชาชนทั่วไปนายต่อศักดิ์สวนใจผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดอ่างทองกล่าวว่าปัจจุบันเรือนจำจังหวัดอ่างทองประสบปัญหาอาคารรองรับญาติของผู้ต้องขังที่มาเยี่ยมผู้ต้องขังในเรือนจำรวมทั้งประชาชนทั่วไปที่เดินทางมาติดต่อราชการทำให้ไม่ได้รับความสะดวกเพราะไม่มีอาคารสำหรับการนั่งพักระหว่างรอเยี่ยมผู้ต้องขังที่เป็นเอกเทศเรือนจำจังหวัดอ่างทองจึงได้จัดทอดพระป่าสามัคคีเพื่อสมทบทุนในการก่อสร้างอาคารอเนกประสงค์ซึ่งเป็นอาคารชั้นเดียวขนาดกว้าง หก เมตรยาว สามสิบห้า เมตรงบประมาณในการก่อสร้าง สี่แสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีที่หอประชุมสงฆ์วัดอ่างทองวรวิหารอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองนายประวินชำนิประสาทผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองพร้อมด้วยข้าราชการพ่อค้าและประชาชนชาวจังหวัดอ่างทอง ได้ร่วมพิธีบำเพ็ญพระราชกุศลสตมวานร้อยวันถวายพระศพสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์สิบรูปสวดพระพุทธมนต์ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองทอดผ้าไตรบังสุกุล พระสงฆ์สดับปกรณ์หัวหน้าส่วนราชการถวายจตุปัจจัยไทยธรรมและกรวดน้ำถวายแด่สมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกพระสงฆ์อนุโมทนา วันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอ่างทองจัดโครงการติดอาวุธทางปัญญาให้เด็กและเยาวชนด้วย เอ็ม อี เอ็ม พิชิต เอ อี ซี เพื่อเตรียมความพร้อมให้แก่เด็กและเยาวชนในการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในอนาคตเพื่อให้มีความสามารถทัดเทียมกับประเทศเพื่อนบ้านอีก เก้า ประเทศโดยเฉพาะทักษะด้านการสนทนาภาษาอังกฤษที่ใช้ในการติดต่อสื่อสาร และทักษะด้านคณิตศาสตร์ ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญของการศึกษาด้านวิทยาศาสตร์ โดยมุ่งเน้นชุมชนเป็นศูนย์กลาง โดยใช้ทุนทางสังคมและภูมิปัญญาท้องถิ่น ได้แก่วัด เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาคุณธรรม และเพิ่มศักยภาพให้แก่เด็กและเยาวชนในชุมชน ซึ่งจังหวัดอ่างทองดำเนินโครงการที่ศูนย์อบรมคุณธรรมเยาวชนวัดกลางราชครูทาราม อำเภอวิเศษชัยชาญ และที่ศูนย์อบรมคุณธรรมเยาวชนวัดเกาะอำเภอโพธิ์ทอง โดยมีเด็กและเยาวชนในตำบลหัวตะพาน ตำบลไผ่ดำพัฒนา อำเภอวิเศษชัยชาญ ตำบลบางพลับ อำเภอโพธิ์ทอง และตำบลป่างิ้ว อำเภอเมือง จังหวัดอ่างทอง เข้าร่วมโครงการจำนวน สองร้อย คน โดยมีนายประวินชำนิประสาทผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง เป็นประธานเปิดโครงการ และมอบเกียรติบัตรแก่สถานศึกษาที่ให้การสนับสนุน ครูและนักเรียนจิตอาสาเข้าร่วมโครงการ คือโรงเรียนวิเศษชัยชาญตันติวิทยาภูมิ อำเภอวิเศษชัยชาญ และโรงเรียนโพธิ์ทองจินดามณี อำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทอง เวลา สิบสี่นาฬิกาวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ห้องประชุมสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดอ่างทอง นายประวินชำนิประสาทผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง พร้อมด้วย นายปัญญางานเลิศ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง และนายบรรเจิดอนุเวศปลัดจังหวัดอ่างทอง ตรวจเยี่ยมหัวหน้าส่วนราชการและเจ้าหน้าที่หน่วยงานในสังกัดกระทรวงยุติธรรมในจังหวัดอ่างทอง ประกอบด้วย เรือนจำจังหวัดอ่างทอง สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดอ่างทอง สำนักงานบังคับคดีจังหวัดอ่างทอง สถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดอ่างทอง นายประวินชำนิประสาทผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองกล่าวว่า เพื่อรับทราบแนวทางในการปฏิบัติงาน รวมถึงปัญหาอุปสรรคของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงยุติธรรมในจังหวัดอ่างทอง จังหวัดอ่างทองจัดโครงการเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราชทุกๆเดือน ที่หอประชุมสงฆ์วัดอ่างทองวรวิหารอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และเมื่อวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบห้า นาฬิกา พระราชกิจจาธรเจ้าวาดวัดอ่างทองวรวิหาร พร้อมด้วยพระสงฆ์และนายประวินชำนิประสาทผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ เจ้าหน้าที่หน่วยงานภาครัฐ ได้ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราช เนื่องในโอกาสมหามงคลสมัย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราช ทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบเจ็ด พรรษา เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ห้องประชุมโพธิ์ทองศาลากลางจังหวัดอ่างทอง นายประวินชำนิประสาทผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองพร้อมด้วย รองผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง ปลัดจังหวัด นายอำเภอทั้งเจ็ดอำเภอของจังหวัดอ่างทอง ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัด ชลประทานจังหวัด เกษตรจังหวัด ประมง ปศุสัตว์ สาธารณสุข การประปาส่วนภูมิภาค และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยแล้งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ร่วมประชุมเตรียมการป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยแล้ง โดยผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองแจ้งให้ที่ประชุมทราบว่าโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาในพื้นที่ได้วางแผนการจัดสรรน้ำเพื่อการเพาะปลูกพืชฤดูแล้งได้เพียง สี่หมื่นห้าพันหกร้อยยี่สิบเจ็ด ไร่ ซึ่งไม่สามารถจัดสรรน้ำให้พื้นที่เพาะปลูกข้าวนาปรังได้ทั่วถึงตลอดฤดูกาล และทางสำนักชลประทานที่ สิบสอง ได้ประกาศหยุดส่งน้ำเพื่อการเพาะปลูกพืชฤดูแล้งตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เนื่องจากสภาพปัญหาน้ำต้นทุนเพื่อการเพาะปลูกลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาอยู่ในเกณฑ์น้อยไม่เพียงพอสำหรับการเพาะปลูกเต็มพื้นที่ส่งผลให้เกิดการขาดแคลนน้ำขั้นวิกฤตรุนแรงจังหวัดอ่างทองได้ดำเนินการแจ้งให้ทุกอำเภอตั้งศูนย์อำนวยการเฉพาะกิจป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยแล้งอำเภอและรายงานสถานการณ์ภัยแล้งประจำสัปดาห์จัดทำป้ายประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนได้รับทราบสถานการณ์น้ำในปีนี้สำหรับผลกระทบภาวะภัยแล้งของจังหวัดอ่างทองในขณะนี้ทางด้านการเกษตรมีพื้นที่ที่ทำการเกษตรกว่า สามแสนห้าหมื่น ไร่ส่วนใหญ่เก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วคงมีประมาณ เก้าหมื่น ไร่ที่ทำนาข้าวเมื่อช่วงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ยังไม่ได้เก็บเกี่ยวอาจได้รับผลกระทบบ้างด้านประมงได้มีการแจ้งเตือนผู้เลี้ยงปลาให้จับปลาที่ได้ขนาดขายก่อนโดยช่วงนี้งดเว้นการเคลื่อนย้ายปลาและการปล่อยปลารุ่นใหม่ด้านปศุสัตว์มีพื้นที่เสี่ยงภัยแล้งจำนวนสองอำเภอคืออำเภอแสวงหาและอำเภอสามโก้ เวลา สิบนาฬิกาวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่บริเวณจวนผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองหลังเก่า นายประวินชำนิประสาทผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง นางมนสุดาชำนิประสาทนายกเหล่ากาชาดจังหวัดอ่างทอง และนายบรรเจิดอนุเวศปลัดจังหวัดอ่างทองร่วมแถลงข่าวสื่อมวลชนถึงการจัดงาน หนึ่งร้อยสิบแปด ปีของดีเมืองอ่างทองและกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่จังหวัดอ่างทองจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รวม สิบ วัน สิบ คืน ที่สนามหน้าศาลากลางจังหวัดอ่างทอง นายประวินชำนิประสาทผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองกล่าวว่าเพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวและเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรม หัตถกรรม ประเพณี รวมทั้งของดีเมืองอ่างทองที่สร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดอ่างทอง นอกจากนี้ยังมีการจัดหารายได้สนับสนุนกิจกรรมของเหล่ากาชาดจังหวัดอ่างทองและกิจกรรมสาธารณประโยชน์ภายในจังหวัดอ่างทองด้วย โดยมีกิจกรรมในการออกร้านกาชาดการจัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวการประกวดพืชผลทางการเกษตรการประกวดร้องเพลงของกลุ่มอาชีพต่างๆประกวดหัตถศิลป์ผลิตภัณฑ์จักสานการแข่งขันมหกรรมกินกุ้งใหญ่ไข่นกกระทากินผักปลากินผลไม้ปลอดสารพิษการแข่งขันทอดแหบกแข่งขันแกะกุ้งการออกร้านจำหน่ายสินค้าชุมชนสินค้าโอท็อปและสินค้าราคาถูกนางมนสุดาชำนิประสาทนายกเหล่ากาชาดจังหวัดอ่างทองกล่าวว่าสำหรับเหล่ากาชาดจังหวัดอ่างทองมีกิจกรรมการออกร้านกาชาดพาโชคให้ร่วมสนุกลุ้นโชคกับกาชาดบัตรราคาเพียงใบละยี่สิบบาทรับของขวัญของรางวัลมากมายทุกคืนนอกจากนี้ยังมีสลากบำรุงกาชาดการกุศลฉบับหนึ่งร้อยหกสิบบาทลุ้นรางวัลรถยนต์โตโยต้านิวยาริสรถจักรยานยนต์โทรศัพท์มือถือ ไอโฟน ห้า โทรทัศน์สีจอแบนยี่สิบเก้านิ้วตู้เย็นขนาด หกจุดสอง คิวด้วยนายบรรเจิดอนุเวศปลัดจังหวัดอ่างทองกล่าวถึงกิจกรรมความบันเทิงว่าทุกวันเวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไป จะมีการแสดงบนเวทีของนักเรียนโรงเรียนต่างๆในจังหวัดอ่างทองการประกวดร้องเพลงของกลุ่มอาชีพต่างๆและการแสดงดนตรีของศิลปินนักร้องชื่อดังอาทิจิ้งหรีดขาววงเทวันหญิงทิติการรุ่งสุริยาปีเตอร์โฟร์ดิฟายแจ็คธนพลสุดาศรีลำดวนและหญิงลีศรีจุมพล วันที่แปดและเก้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดองค์การบริหารส่วนตำบลนรสิงห์อำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองจัดงานพิธีสดุดีคนดีศรีแผ่นดินถิ่นนรสิงห์พันท้ายนรสิงห์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ บริเวณอนุสาวรีย์พันท้ายนรสิงห์ตำบลนรสิงห์อำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองเพื่อแสดงความกตัญญูกตเวทิตาคุณต่อบรรพบุรุษชาวอ่างทองพันท้ายนรสิงห์ผู้ซึ่งมีความซื่อสัตย์มีความจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์และรักษากฎมนเทียนบานอย่างเคร่งครัดยอมสละชีพเพื่อรักษาความศักดิ์สิทธิ์ของกฎหมายเวลา เจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีวันที่แปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนายประวินชำนิประสาทผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองเป็นประธานในพิธีบวงสรวงพันท้ายนรสิงห์และพิธีสดุดีเกียรติคุณพันท้ายนรสิงห์โดยมีหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนร่วมวางพวงมาลาดอกไม้สดสักการะอนุสาวรีย์พันท้ายนรสิงห์ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองกล่าวสดุดีเกียรติคุณพันท้ายนรสิงห์จากนั้นเป็นการแสดงรำบวงสรวงการแสดงกระบี่กระบองและมวยคาดเชือก ช่วงค่ำเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นพิธีเปิดงานนายปริญญาเขมชิตนายอำเภอป่าโมกรายงานว่าการจัดงานพิธีสดุดีคนดีศรีแผ่นดินถิ่นนรสิงห์พันท้ายนรสิงห์เพื่อเป็นการรำลึกและเชิดชูเกียรติพันท้ายนรสิงห์ซึ่งเป็นคนชาวจังหวัดอ่างทองปลุกจิตสำนึกในความซื่อสัตย์รักษาระเบียบวินัยเคารพกฎหมายและเพื่อให้ชาวอ่างทองได้ภาคภูมิใจที่มีบรรพบุรุษเป็นต้นแบบของความซื่อสัตย์และความจงรักภักดีปีนี้กิจกรรมในงานมีนิทรรศการส่งเสริมการท่องเที่ยวการจัดบรรยากาศตลาดย้อนยุคสมัยกรุงศรีอยุธยาจำหน่ายสินค้าพื้นเมืองและผลิตภัณฑ์โอท็อปอาหารไทยโบราณการแสดงรีวิวประกอบเพลงพันท้ายนรสิงห์การแสดงลิเกรวมดาวคณะพรประเสริฐเรื่องวีรกรรมแห่งประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่พันท้ายนรสิงห์และการแข่งขันชกมวยไทยการแสดงศิลปะวัฒนธรรมการรำสี่ภาคโดยวิทยาลัยนาฏศิลป์อ่างทองและการแสดงศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านทีมงานแม่ขวัญจิตศรีประจันศิลปินแห่งชาติ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาวันที่แปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดที่เวทีกลางงานเกษตรและของดีเมืองอ่างทองวัดขุนอินทประมูลอำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดอ่างทองจัดการแข่งขันสุดยอดผัดไทยและการแข่งขันกินผัดไทยเพื่อความสนุกสนานและคัดเลือกสุดยอดผัดไทยของดีเมืองอ่างทองโดยมีร้านผัดไทยจากเจ็ดอำเภอของจังหวัดอ่างทองจำนวนสิบสี่ร้านเข้าร่วมแข่งขันโดยให้ประชาชนที่มาเที่ยวงานเป็นผู้ให้คะแนนร้านผัดไทยที่ชิมแล้วอร่อยถูกใจสมกับเป็นสุดยอดผัดไทยจังหวัดอ่างทอง ซึ่งผลการแข่งขันปรากฏว่าผัดไทยชัยภูมิอำเภอไชโยชนะเลิศสุดยอดผัดไทยได้รับรางวัล ห้าพัน บาทส่วนรองชนะเลิศได้แก่ผัดไทยบ้านแห อำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง รับเงินรางวัล สามพัน บาท และผัดไทยป้าชะลอ อำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทอง รับเงินรางวัล สองพัน บาท สำหรับการแข่งขันกินผัดไทยมีผู้สมัครจำนวน สิบสี่ คน โดยกติกาการแข่งขัน คือใครสามารถทานได้มากที่สุดภายในเวลา สิบ นาที ผลการแข่งขันปรากฏว่ามีผู้ที่กินผัดไทยได้มากถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย กรัม จำนวน สาม คน กรรมการต้องชั่งน้ำหนักอย่างละเอียดอีกครั้ง จนสามารถตัดสินหาผู้ชนะเลิศและรองชนะเลิศ รับรางวัลเงินสด หนึ่งพันห้าร้อย บาท หนึ่งพัน บาท และ ห้าร้อย บาทตามลำดับ เวลา เก้านาฬิกาวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ห้องประชุมวิเศษชัยชาญ ศาลากลางจังหวัดอ่างทอง นายกองเอกประวินชำนิประสาท ผู้บังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดอ่างทอง เป็นประธานมอบประกาศเกียรติคุณ เครื่องหมาย รักษาดินแดนยิ่งชีพ แก่นายมงคลภูลรักษ์ นายอำเภอสามโก้ และนางทิติลักษณ์แสงงาม นายอำเภอแสวงหา และกล่าวแสดงความยินดีแก่ผู้ได้รับเครื่องหมายรักษาดินแดนยิ่งชีพ จากนั้นผู้บังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดอ่างทอง ประดับเครื่องหมายยศ อส ให้แก่สมาชิกอาสารักษาดินแดนที่ได้รับการแต่งตั้งและเลื่อนยศประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จำนวน สิบสอง นาย เป็นนายหมู่ใหญ่จำนวน ห้า นาย และนายหมู่ตรีจำนวน เจ็ด นาย
ผู้บังคับบัญชา
นางมนสุดาชำนิประสาท
เจ้าหน้าที่
ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดอ่างทอง
ข้าราชการชุดกองอาสารักษาดินแดนราชอาณาจักร
และสมาชิกแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดอ่างทอง มอบทุนการศึกษาของสมาคมแม่บ้านมหาดไทย แก่บุตรข้าราชการสังกัดกระทรวงมหาดไทย และสมาชิกอาสารักษาดินแดนจำนวน ยี่สิบเอ็ด ทุน คือทุนอนุบาลและประถมศึกษาจำนวน สิบสอง ราย รายละ สองพัน บาท และระดับมัธยมศึกษาและอุดมศึกษาจำนวน เก้า ราย รายละ สามพัน บาท ตามที่พระครูวิเศษชัยวัฒน์เจ้าวาดวัดขุนอินทประมูลอำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองได้จัดงานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมถึงวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมาและในวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้ทำพิธีตัดหวายลูกนิมิตโดยมีพิธีเจริญพระพุทธมนต์และถวายภัตตาหารเพลพระภิกษุสงฆ์จำนวน เก้า รูปเมื่อเวลา สิบ นาฬิกาโดยมีพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์อาทิพระพรหมสุธีเจ้าคณะภาค สิบสอง วัดสระเกศกรุงเทพมหานครประธานสงฆ์พระธรรมรัตนากรเจ้าคณะเขตภาษีเจริญวัดปากน้ำกรุงเทพมหานครพระเทพสุธีเจ้าคณะภาค สิบสี่ วัดนิมมานรดีกรุงเทพมหานคร จากนั้นเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบเก้านาทีประกอบพิธีตัดหวายลูกนิมิตพระอุโบสถวัดขุนอินทประมูลโดยพระธรรมกิติวงศ์ราชบัณฑิตเจ้าวาดวัดราชโอรสกรุงเทพมหานครเป็นประธานฝ่ายสงฆ์และด็อกเตอร์ทะเกิงเหล่าจินดาประธานสร้างพระอุโบสถเป็นประธานฝ่ายฆราวาส นายอภิรศักดิ์พฤกษชาตินายอำเภอโพธิ์ทองอ่านประกาศมอบถวายพื้นที่วิสุงคามสีมาวัดขุนอินทประมูลตำบลอินทประมูลอำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองเนื้อที่กว้าง หกสิบ เมตรยาว หนึ่งร้อย เมตรประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ ห้า กรกฎาคม สองพั ห้าร้อยห้าสิบห้า พระอุโบสถวัดขุนอินทรประมูลมีสามชั้นก่อสร้างอย่างวิจิตรตระการตามีสิ่งอำนวยความสะดวกแก่พุทธศาสนิกชนทั้งลิฟต์และบันไดเลื่อนมีภาพจิตรกรรมฝาผนังที่สวยงามและสอดแทรกพุทธประวัติมูลค่าการก่อสร้างพระอุโบสถเป็นเงิน หนึ่งร้อยสามสิบล้านแปดแสนเก้าหมื่นสี่พันห้าร้อยสี่สิบเก้า บาท ท่านผู้ชมครับรายการข่าวรอบสัปดาห์หมดเวลาลงแล้วนะครับสัปดาห์หน้าทางรายการจะนำกิจกรรมของส่วนราชการและภาคเอกชนมานำเสนอให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบกันใหม่นะครับสำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีครับ